สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ลูกพาลุย วันนี้นะคะ แม่น้องบอลจะมาทำข้าวหนมเส้นน้ำเงี้ยว ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะเจ้า อันนี้ไปคั่วพริกก่อนนะคะ พริกเราตำเอง คั่วพริกเสร็จ เอาหมูสับลง แล้วก็เอามะเขือเทศ คั่วให้มันหอมๆนะคะ ทุกคนจะได้อร่อย อันนี้ซุปที่เราตั้งไว้นะคะ ต้มไว้ละ ต้มกระดูกกับหลอกงิ้วนะคะ นี่ต้มเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราคั่วพริกแกง เราคั่วพริกแกงเสร็จ แล้วก็ใส่ในหม้อนี้เลย อันนี้เอา เลือดลงไปคั่วกับเครื่องแกงของเรานะคะ
อันนี้สูตรโบราณค่ะ
นี่สูตรโบราณนะคะ นี่นะคะ เครื่องเยอะๆนะคะ ทุกคน ทำเครื่องเยอะๆจะได้อร่อย นี่นะคะ เราต้ม สันหลัง กระดูกสันหลังนะเจ้า
กระดูก
แล้วก็หลอกงิ้วด้วยนะเจ้า นี่ต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะเจ้า แล้วก็เอาเทลงไปเลย สูตรไข่สูตรมันนะคะ สูตรฉันก็อร่อย สูตรแม่น้องนะคะทุกคน จะมีหมูสับ นี่น้ำเงี้ยวมามีชูรสนะเจ้า
นี่ก็รสดี
อร่อยฝีมือล้วนๆ ไม่มีชูรสไม่มีน้ำมันเอาไม่มี รสดีก็ไม่ใส่นะคะ นี่เราก็ต้มไว้อีกประมาณ5นาทีนะคะ ทุกคน ถ้าเครื่องเข้ากันแล้วอย่างนี้ก็รับประทานได้นะคะ มาดูกันนะคะทุกคน ว้าว เดือดแล้วนะคะ แล้วตอนที่ตำเราก็ใส่ลงไปเนาะ อันนี้รากผักชีเราก็ใส่ลงไปอีกนะคะ ไง แป้งน้ำเงี้ยวนะเจ้า นี่นะคะ เครื่องเยอะมากนะคะ ทุกคน เน้นเครื่องนะคะ นี่ พร้อมรับประทาน ลองทำกินกันนะคะทุกคน ทำง่ายมาก แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ นะคะ